สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel นะครับผมตามสโลแกนของร้านหลายๆคนที่ติดตามผมน่าจะรู้ดีนะครับ ว่าผมชอบหาของดีในราคาประหยัดมาให้ท่านผู้ชมเสมอนะ วันนี้ผมก็เจอผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมมาเพิ่งมาในร้านเราเนี่ยเป็นของดีราคาประหยัดอีกแล้วนะครับผมจาก ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ดับเบิลยู ยี่สิบสาม คืออะไรนะครับผม ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ก็คือแบรนด์ที่ถูก develop โดยบริษัท Asian Bike นะครับก็หลายคนก็คงจะรู้จักกันแล้ว หรือว่าไม่รู้จักก็ตาม Asian Bike คือบริษัทใหญ่ในประเทศไทยนะครับผมที่ทำเกี่ยวกับจักรยานโดยเฉพาะเป็นอ่า importer เป็น authorized distributor นะครับผมไม่ใช่เป็น dealer นะ ของบริษัทใหญ่ ๆ อย่างเช่น บี เอ็ม ซี รู้จักไหมครับ ยิ่งใหญ่มาก Ridley บี เอช นะครับผม Cinelli นะครับผมแล้วก็ Haro อะไรต่างๆนี่มีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นล้อระดับโลกอย่างเช่น Colima นะครับ ดี ที Swiss ไม่ว่าจะเป็นโช้คหรือว่าเป็นล้อคาร์บอนราคาโหดมากๆนะครับผมแต่ก็เป็นของดีระดับโลกนะ อุปกรณ์เช่น Elite ต่างๆ ไอซ์ ทู อีกมีอีกหลายอย่างเลยพูดวันนี้ก็พูดไม่จบนะครับผมโช้ค Manitou คงก็รู้จักใช่ไหม แล้วก็ที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือยางระดับโลกอย่าง Victoria นะครับผมก็อยู่ภายใต้การนำเข้าของบริษัท Asian Bike ทั้งหมด แล้วก็ Asian Bike เนี่ยเขาก็รวบรวมประสบการณ์นะครับผมอาจจะ collab กับยี่ห้อนี้ก็ได้นะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเบื้องหลังเป็นยังไงเพราะมันขึ้นด้วย W ใช่ไหมครับอาจจะเป็น Wheeler ก็ได้ แต่ก็เราก็ไม่รู้นะว่าจริง ๆ แล้วมันมาจากไหนนะครับผม เขา สร้างประสบการณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยมาสร้างแบรนด์ของเขาเองนะครับผมชื่อว่า ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ให้คนไทยแล้วก็คนเอเชียได้ใช้กันเป็นของดีในราคาประหยัดนะครับผมผมก็เลยเอ้ย แบรนด์นี้น่าสนใจนะก็เลยเอาเข้ามานะครับผมก็คือ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม มีอยู่หลายรายการหลายชิ้นมากเลย แต่ว่าผมคัดสรรแต่ตัว top top ที่ผมว่ามันน่าจะขายได้แล้วก็เป็นของดีมาให้กับท่านผู้ชมดูนะครับผมวันนี้ผมมีสินค้าอยู่ สาม อย่างจาก ดับเบิลยู ยี่สิบสาม มาให้กับท่านผู้ชมดูวันนี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยที่ผมตื่นเต้นมากเลยก็คือตัวรองเท้าคู่นี้ที่อยู่ด้านหน้านะครับผมก็คือตัว ดับเบิลยู ยี่สิบสาม รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเขียนติดข้างกล่องไว้ตรงนี้เลยว่าเป็น Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็คือรองเท้าไม่ว่าจะเป็นหมอบหรือว่าภูเขานะครับผมรุ่น เอ บี หกสี่เก้า Cycling Shoes นะครับผมก็ หนึ่งนะครับมันสวยมากๆเลย ไม่ใช่แค่เป็นแบรนด์ใหม่เฉยๆนะมีคนใส่เยอะแยะแล้วนะครับผมตามนี้ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขารวมประสบการณ์ในการทำจักรยานต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก็มาดีไซน์ใช่ไหมครับเหมือนเหมือนที่ผมกล่าวไว้อะแล้วก็รองเท้าเขาก็เลยค่อนข้างออกมาสวยพรีเมียมมากๆแล้วก็วัสดุของเขาเป็นวัสดุค่อนข้างดีนะครับผมเริ่มจนต้นจากพื้น พื้นตอนนี้ก็เป็นอ่าเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ว่ามันจะมีความหนาอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีความหนาอยู่เพราะว่า มันต้องลดแรงกระแทกถ้าเราเดินถ้าเรากดเนี่ยมันก็ต้องรักษาสุขภาพเท้าเราด้วยใช่ไหมครับผมแต่ว่ามันก็ต้องกดบันไดให้แรงของเราอะเข้าไปที่บันไดได้มากที่สุดนะครับผมตรงนี้ก็เลยหนาที่สุดตรงนี้นะครับผมเพื่อถ่ายน้ำหนักในการกดของเราเข้าบันไดนะแล้วก็พื้นของเขาก็มีรูระบายอากาศดีเหมือนกันนะครับผมไม่ร้อนสามารถใส่ได้ทั้งคลีตหมอบแล้วก็คลีตของเสือภูเขาแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเห็นมีวัสดุกันลื่นเอาไว้ใช้เดินให้สะดวกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดูวัสดุของเขาวัสดุด้านหน้านะครับก็คือหนังสังเคราะห์ที่เป็นหนัง พี ยู นะครับผมแต่ว่ามันมีคุณภาพมากแล้วก็ค่อนข้างหนานะครับผมนิ่มเนี่ยผมกดไปตรงนี้ก็นิ่มมากนะครับผมกระชับเท้าดีแล้วก็มีรูระบายอากาศตรงข้างหน้านี้แล้วก็ที่โดดเด่นก็คือตรงนี้เห็นไหมครับตรงเนี้ยก็คือจะเป็นลายคล้ายๆแบบเป็นลายคาร์บอนนะแต่ว่าจริงๆก็ยังเป็นเป็นหนังสังเคราะห์อยู่นะครับผมเป็น พี ยู อยู่แต่ว่ามันดูค่อนข้างสวยพรีเมียม มากๆเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่จุดขายของรองเท้าตัวนี้รองเท้าตัวนี้มีจุดขายอยู่ที่การรัดเชือกนะครับเคยบอกไปก่อนแล้วนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ว่าวิธีการเลือกรองเท้าดีรองเท้าถูกรองเท้าแพงต่างกันยังไงนะครับผมก็คือหนึ่งก็คือดูวัสดุแบบนี้นะครับผมวัสดุอาจจะโอเคต่างกันบ้างไม่ต่างกันบ้างแล้วแต่ความหนาแล้วแต่วัสดุของคุณภาพแต่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมแต่สิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ก็คือลักษณะการรัดรองเท้า ตัวรองเท้าที่ถูกที่สุดก็คือจะเป็นตีนตุ๊กแกใช่ไหมครับผมแต่ตีนตุ๊กแกใช้ไปใช้มาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกาะละเพราะว่ารองเท้าจักรยานเนี่ยมันสำคัญที่เราต้องกดได้แล้วเราต้องดึงได้นะครับผมพวกนี้มันต้องรัดให้เรากระชับ แล้วก็มันก็เลยเปลี่ยนออกมานะครับผมให้มันมีตัวคล้ายๆเป็นตัว strap เกาะแกกอยู่ด้านบนสุดแต่ก็ผสมกับตีนตุ๊กแกก็จะแพงขึ้นมานิดนึงแล้วก็พอแพงจากนั้นขึ้นมาก็จะเป็นตัวหมุนนี่นะครับผมจะมีสองอันนะครับแต่ว่าตัว ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ตัวเนี้ยปรับแต่งมาเพราะว่าเขาบอกว่า มัน aero ไม่พอนะครับผมมัน aero ไม่พอเพราะว่าไอ้ตัวเนี่ยมันจะไปคล้ายๆแบบไปบังลมอะไรของเขานิดนึงเขาก็เลยเพิ่มความ aero ให้กับตัวนี้ที่สุดก็คือซ่อนไปที่เนี่ยที่ไม่ต้านลมที่สุดก็คือตรงหลังมันเนี่ยครับผมตรงท้ายรองเท้าเนี่ย ก็เอามาไว้ตรงนี้แค่จุดเดียวอันเดียวสามารถรัดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมวิธีการใช้ก็ใช้ง่ายๆครับ ออกมาเห็นไหมครับ เราก็ใส่รองเท้าได้ง่ายเพราะตอนเราดึงออกมาเฉยมันก็กระจายกันหมดแล้วนะแล้วก็ตอนใส่นะครับผมใส่เท้าไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็แค่หมุนหมุนขวา นะครับ หมุนขวาอย่างเดียวมันก็จะรัดเข้าไป เรียบร้อยครับกระชับแน่นนะครับผมการดึงสลิงของมันก็ดึงมาได้เท่าๆกันเลยไม่ยู่ไม่ยี่นะครับข้างๆนี่ก็จะไม่ยู่ยี่เท่าไหร่นะก็เรียบร้อยรัดเรียบร้อยพอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แค่ออกมานิดเดียวคลิกแค่นี้เองออกแล้ว แล้วก็สวมใส่สบายนะครับผมโปร่งโล่งมากเลยผมดูจากตรงนี้นะครับผมสามารถเห็นไฟตรงนี้ได้ด้วยนะมันทำค่อนข้างดีนะครับผมตรง ดับเบิลยู สองสาม ตัวนี้ก็สามารถมองทะลุได้หมดเลย นะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับผมสำหรับรองเท้าจาก ดับเบิลยู สองสาม ตัวนี้ราคาเต็มนะ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับปาล์มไบค์จัดโปรโมชั่นใน Shopee นะครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้ข้างล่างเลยในราคาเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมมีสามสีให้คุณเลือกก็คือสีขาวแบบนี้คลาสสิกดีนะครับผมหรือว่าถ้าคุณบอกว่าอุ้ยผมเป็นคน ชอบลุยกลัวมันเปื้อนนะครับผมก็จัดไปสีดำนะครับสีดำก็สวยพรีเมียมมากๆเลยตรงนี้จะมีสะท้อนแสงว่า ดับเบิลยู สองสาม นะครับผมแล้วก็เป็นสีดำหมดเลยสลับกัน ลักษณะของ ตัวหนังมันนะครับผมตัวคาร์บอนก็ยังโชว์ชัดเจนแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีอีกสีหนึ่งสีนี้เด่นจังเลย ก็คือตัวสีบรอนซ์นะครับผมหรือว่าสีเงิน นะครับก็ ผมว่ามันเด่นดีนะมันค่อนข้างแบบสะท้อนสวย พรีเมียมมากเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีโชว์ ดับเบิลยู สองสาม เหมือนกันก็ดูค่อนข้างแบบดูดี นะครับผมโอเคงั้นเราจะมาชั่งน้ำหนักกันดีกว่าเพราะว่าคลิปที่แล้วผมทำรองเท้าไปไม่ได้ชั่งน้ำหนักเนาะก็มีคนถามนะครับผมก็วันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะ น้ำหนักคู่นี้นะครับผมไซส์สี่สิบสี่นะน้ำหนักคู่นี้เพียง ห้าร้อยหกสิบห้ากรัมเท่านั้นนะครับผมถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ราคาก็ถือว่าจับต้องได้ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทก็มีมีหลายยี่ห้อนะที่ไม่ใช่เป็นของยี่ห้อบ้านเรานะครับผมนำเข้าอะไรมาต่างๆรองเท้าถ้ามีสลิงอย่างเงี้ยมันก็ต้องเริ่ม สองพัน กว่าบาทอยู่แล้วตัวนี้ได้ สองพันห้าร้อย แล้วก็มีเคเบิลรุ่นใหม่นะครับผม A-Top นะครับ หมุนจุดเดียวแบบเนี้ยในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็ถือว่า คุ้มมากๆเลยสำหรับรองเท้านะครับผมโอเคครับเราไปดูสินค้าต่อไปกันไปไปชมกัน อ่ะสินค้าชิ้นต่อไปนะครับผมก็คือตัวหมวกหมวกจักรยานนี่สำคัญมากนะครับผมในคลิปผมปั่นจักรยานหรือว่าโดดจักรยานผมไม่เคยไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะผมน็อกกับหมวกกันน็อกมาเยอะมากนะตั้งแต่การเล่น extreme นะครับผมถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกผมตายไปหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นผมจะใส่หมวกกันน็อกเสมอนะครับผมวันนี้เราผมก็จะมีหมวกกันน็อกสุดเจ๋งจาก ดับเบิลยู ยี่สิบสาม มาอีกแล้วนะครับผมก็คือหมวกใบนี้ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม รุ่น ที ที สิบหก นะครับผมก็เป็นหมวกได้ทั้งเสือหมอบแล้วก็เสือภูเขาเหมือนกันนะครับผมแต่ลักษณะมันถ้าคุณใส่เปล่าๆเฉยๆมันก็จะดูแบบสปอร์ตดีนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่มีแก๊ปเหมือนเสือภูเขานะแต่ว่าตัวนี้มันมีดีกว่าแก๊ปนะครับผมก็พูดถึงวัสดุก่อนนะหนึ่งก็คือมันเป็นโฟมนะครับผมค่อนข้างเบาเบามากๆเลยเดี๋ยวผมจะชั่งแต่ตัวหมวกให้ดูนะ หมวกตัวนี้มีน้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกรัมเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเบามากๆเลยแล้วก็ข้างในนะครับผมก็มีการซับนิ่มๆแบบนี้อยู่นะครับผมก็เป็นลักษณะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับคุณใช้ไปใช้มาปุ๊บคุณก็แกะออกไปเอาไปซักแล้วก็กลับมาปะที่เดิมได้นะครับแล้วก็หมวกตัวนี้มันก็จะมีอยู่สองไซส์ก็คือตัว เอส เอ็ม นะครับผม คนที่รอบหัวเล็กหน่อยแล้วก็ทั่วไปนะครับก็คือตัว เอ็ม แอล นะแต่ว่ามันจะมีก๊อกแก๊กอยู่ด้านหลังเนี่ยทำให้มันเป็นคล้ายๆแบบเป็น free size นะครับผมวิธีการใส่ก็ใส่ง่ายๆใส่เข้าไปแล้วก็ก๊อกแก๊ก ก็แก๊กได้เลยเอาตามความกระชับแล้วก็ค่อยรัดใช่ไหมครับผมแต่ว่าแค่เนี้ยมันไม่จบของตัว ดับเบิลยู ยี่สิบสาม รุ่นนี้นะครับที่เจ๋งกว่านั้นก็คือเขาแถมแว่นตาแม่เหล็กให้ด้วย นะ ก็คือมันจะมีแว่นแบบว่าสีสีดำแบบนี้นะครับผม สามารถติดได้ข้างหน้าเลย นะครับ แล้วก็ไม่พอแถมให้สองตัวก็คือจะมีสีดำล้วนกับสีประหลอดอันนี้คือสีดำอันนั้นคือสีประหลอดเห็นไหมครับมันแตกต่างกัน ตัว แว่นตัวนี้นะครับผมผมเคยขายของคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะแต่เป็นยี่ห้ออื่นเป็นยี่ห้อจีนเนาะพูดง่ายๆนะครับผมราคาแพงกว่านี้ผมเคยขายอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทแต่ตัวนี้เพียงเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าผมประทับใจกับแม่เหล็กมันมากเลยแม่เหล็กของมันทำมาค่อนข้าง แน่นหนาจริงๆนะครับผมก็พูดง่ายๆคือคุณประหยัดตังค์มาเยอะคุณไม่ต้องไปซื้อ หมวกเรียบร้อยแล้วคุณต้องไปซื้อแว่นอีกใช่ไหมครับตัวนี้เป็น two in one ให้คุณเลยสำหรับคนที่ใส่แว่นผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าคุณสามารถใส่แว่นสายตาของคุณนะแล้วคุณสามารถควบแบบนี้ได้เลยนะก็ กันแดดแล้วก็ราคาประหยัดไปในตัวนะครับผมก็สามารถติดได้เลยแป๊บหนึ่งนะก็ขยับนะครับผมติด ลองดูกันเท่ไหม ดูด้านหลัง นะครับปั่นจักรยาน เนี่ยแล้วก็ข้อดีของแม่เหล็กนะครับผมคือมันไม่หลุด <laughs> ยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับแว่นเขาทำดีมากแม่เหล็กค่อนข้างแน่นมากเลยโอ้ยเจ็บคอ ก็ ถ้าคุณปั่นไปแล้วปุ๊บมันมืดใช่ไหมครับคุณไม่ต้องการใช้แว่นละคุณอยากจะเอ่อเห็นบรรยากาศไม่อยากใส่แว่นไม่ได้ตากแดดละวิธีการเก็บแว่นก็ง่ายๆคุณก็แค่พับมันเก็บขึ้นไป เห็นไหมง่ายแค่นั้นเองตอนนี้ก็เปิดแว่นละแล้วก็คุณก็จะไม่หายด้วยแล้วก็ถ้าเลนประหลอดหายแล้วครับผมมีปัญหาอะไรหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรคุณก็มีสำรองอีกอันหนึ่งเป็นแว่นสีดำแบบนี้ก็ตัวหมวกตัวนี้นะครับผมก็จะมีสีสีให้เลือกก็คือตัวสีดำขาวที่เห็นในตอนนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสีดำแดงนะครับด้านหน้าอ่ะเอามาให้ดูกัน ดำแดงนะครับผมแล้วแต่ชอบแล้วแต่เข้ากับรถคุณดีกว่าแล้วก็สีขาว นะครับสีขาวดำ ขาวดำก็สวยนะผมว่ามันสว่างดีนะ แล้วก็เมื่อกี้เป็นดำขาวใช่ไหมไม่เหมือนกันอันนี้คือดำเทานะครับ ดำเทา จัดไปครับของดีในราคาประหยัดเพียงเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเหมือนเดิมสามารถกดซื้อใน Shopee ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูสินค้าชิ้นสุดท้ายจาก ดับเบิลยู ยี่สิบสาม กันไป เอาละครับก็ถึงตัว Product สุดท้ายจาก ดับเบิลยู ยี่สิบสาม นะครับผมเป็นของดีในราคาประหยัดที่ผมคัดมาก็คือตัวถุงมือเองนะครับผมก็คือตัวถุงมือครึ่งนิ้วที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยวัสดุของเขาทำค่อนข้างดีนะครับผมสวยเหมือนตัวแบรนด์พรีเมียมหลายๆแบรนด์เลยนะก็มันจะเป็นการผสมระหว่างผ้าหลายๆชนิดเข้ามาอยู่ในถุงมือนะครับผมทำไมผ้าต้องมีหลายชนิดก็คือลักษณะการใช้ของเราจะไม่เหมือนกันนะครับผมตรงไหนที่เหงื่อออกเยอะที่สุดก็จะถูกระบายด้วยผ้าแบบตะข่ายแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงไหนที่ต้องมีความยืดหยุ่นสูงก็จะเป็นผ้าที่เป็นผ้ายืดตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ตรงไหนที่มี การสัมผัสตลอดเวลานะครับต้องใช้ความทนสูงก็จะเป็นผ้าคล้ายๆเป็นหนังสังเคราะห์ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าคิดมาดีมากๆเลยแต่เท่านั้นยังไม่พอนะตรงฝ่ามือนะครับผมตรงฝ่ามือเนี่ยไม่ใช่เป็นถุงมือทั่วไปนี่คือถุงมือจักรยานโดยเฉพาะเลยเพราะว่าจุดที่สัมผัสในการปั่นของเราเนี่ยก็คือตัวอุ้งมือ ตรงนี้นะครับผมอุ้งมือตัวเนี้ยเป็นเจลให้แล้วก็ตรงเนี่ย ตรงฝ่ามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจลให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในการจับแฮนด์ของเราเนี่ยก็สามารถถนอมมือได้นิ่มด้วยนะครับผมมือจะได้ไม่ด้านอย่างผมอย่างนี้นะ <laughs> แต่ผมก็ใส่ถุงมือนะผมใส่ถุงมือตลอดนะครับผมเพราะว่าถ้าเราล้มเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเราจะเอามือเอามือยันพื้นใช่ไหมก็ มือก็สามารถไม่เป็นแผลได้นะครับผมในการใส่ถุงมือแล้วก็มันก็ปั่นกระชับกว่ามือธรรมดาที่เราจับแฮนด์ด้วยเพราะว่าบางครั้งเราปั่นไปแล้วก็เหงื่อมันจะออกมือใช่ไหมแล้วเรารู้สึกแบบมันลื่นๆอย่างเงี้ยครับผมตัวนี้ก็ซับเหงื่อได้ดีระบายอากาศได้ดีแล้วก็นิ่มแล้วก็เนี่ยไงตัวกันลื่นตัวเนี้ย ก็ค่อนข้างใช้ได้ได้ดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะเห็นสินค้าพรีเมียมขนาดนี้คงสงสัยกันไหมว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ราคาถูกมากเลยราคาเพียง สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ด้านล่างเหมือนกันมีอยู่ทั้งหมดสี่สีให้เลือกก็คือตัวสีส้มนะครับตัวสีแดง สีฟ้าอ่าสีฟ้าตัวนี้ก็สวยแล้วก็สีเทานะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมเพราะราคาเต็มมันอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมปาล์มไบไซเคิลขายราคาประหยัดเพียงสองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็ลากันไปก่อนครับกับคลิปนี้นะครับขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ดับเบิลยู ยี่สิบสาม นะครับผมหรือว่าเขาจะเรียกกันว่า วิว ยี่สิบสาม ก็ได้นะครับผมไว้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของดีราคาประหยัดนะครับผมปาล์มไบไซเคิลชอบผมว่าคุณก็ชอบเหมือนกันนั่นแหละก็ทางร้านปาล์มไบค์ก็จะคัดสรรมาให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆสินค้าดีๆจากร้านปาล์มไบไซเคิลครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ